มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมที่ต้นยางนานะท่านผู้ชม สำหรับช่วงเย็นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันที่ต้นยางนานะครับ ว่าเรา เห็นตัวเลขตัวไหนคลิปนี้เราขอสองตัวตรงๆนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากดูสามตัวก็อย่าลืมเข้าไปดูในช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอให้สองตัวตรงๆนะครับ กับ ต้นยางนานะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะครับคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเรามาจัดให้คุณถึงที่ที่ต้นยางนานะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนกันไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ มองไปเห็นเลขสองห้านะท่านผู้ชมสองอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะสอง อันนี้ห้านะครับ สองห้าเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สองห้าห้าสองนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็มองดูเองเลยนะครับตรงนี้เนาะเห็นเหมือนแอดมินไหมแต่แอดมินมองเห็นเลขสองห้า ทำไมมันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเหรอท่านผู้ชม แอดมินขอสองตัวเนาะ แต่เลขมันเรียงกันอยู่สามตัวนะท่านผู้ชมตอนนี้นะ ตัวตรงกลางนะท่านผู้ชมนะบางทีก็เหมือนเลขสี่หรือเลขหกนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมสอง สี่ห้านะท่านผู้ชมนั่นเลขเรียงกันเลยสองสี่ห้านะท่านผู้ชม สองสี่สี่สองสี่ห้าห้าสี่หรือจะเป็นสองห้าห้าสองก็ได้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขมองไปเห็นเลขสามตัวนะครับ ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมสองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่หรือจะเป็นสองห้าห้าสองก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม สองสี่สี่สองสี่ห้าห้าสี่หรือจะเป็นสองห้า ห้าสองก็ได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดจัดให้นะครับเรามาจัดถึงที่ กับที่นี่ที่ต้นยางนานะท่านผู้ชมสองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่หรือจะเป็นสองห้าห้าสองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดจัดให้เรามาจัดให้คุณถึงที่แบบสุดพิเศษที่ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ